สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation service ครับวันนี้ครับก็มีงานล้างท่อร่วมไอดีครับของรถ ISUZU เครื่อง 3.0 นะครับเป็น m ิ X นะครับ ก็นี่เป็นยูโร3นะครับ m ิ X วิ่ง 300,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้ครับก็วิ่ง 300,000 เพิ่งล้างครั้งแรกเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าประมาณไหนครับ ล้างครั้งแรกนะครับ ไม่เคยมีการอุด EGR ไม่เคยล้างมาก่อนนะครับ ก็ถอดล้างครั้งแรกครับ เขม่าก็ประมาณนี้ครับ ตัวลิ้นปีกผีเสื้อตัวนี้มอเตอร์ EGR ครับ เขม่าก็ประมาณนี้ครับ ดู port ไอเดียในนี่ครับ ก็จะเยิ้มก็จะเขอะประมาณนี้นะครับ300,000 กิโลเมตรนี่ครับเขม่าก็จะเกาะตรงลิ้น ชุดนี้ครับค่อนข้างเยอะครับนี่ครับ เขม่าก็จะเกาะเยอะก็จะประมาณนี้เลยครับ วิ่ง 300,000 กิโลเมตรถอดล้างครั้งแรกครับ พวกชุดท่อแป๊บนี่ครับก็ถอดออกมาให้หมด ก็จะทำความสะอาดได้หมดครับ ดูช่องนี้บ้างครับนี่ครับ ช่องนี้ก็เขม่าเต็มเลยนะครับนี่ครับ300,000 กิโลเมตร ตามอายุตามเลขไมล์ครับ ก็ ถึงระยะเวลาเราก็ควรถอดล้างทีครับ ถ้าเรา ไม่อยากทำการอุด EGR ก็ให้ service maintenance ทุก150,000หรือแสนโลก็ได้ครับ ไปดู port ไอดีในบ้างครับว่าประมาณไหนครับ
ตัวนี้ก็เป็นชุด port ไอดีในนี่ครับเนี่ยก็จะเยิ้มก็จะเขอะประมาณนี้ครับนี่คือเขม่านะครับ ชุดนี้นะครับมันเป็นอากาศนะครับ เป็นอากาศจะต้องสะอาดนะครับ ถ้ามีเขม่าปนมาก็เกิดจากตัวระบบ EGR ครับ ดังนั้นครับถ้าช่องตัวนี้เล็กครับก็เป็นสาเหตุทำให้รถเราวิ่งอืดได้ครับ อัตราส่วนการผสมอากาศกับน้ำมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ อัตราส่วนคร่าวๆนะครับ 14 ต่อ 1 นะครับ ก็คืออากาศ 14 น้ำมันก็คือ 1 ส่วนนะครับ ในการจุดระเบิดและเผาไหม้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ดังนั้นนะครับช่องอากาศชุดนี้สำคัญมากครับ อันนี้ก็ port ไอดีด้านในนี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการล้างชุดนี้นะครับ แล้วเรามาดูกันต่อครับว่าผมจะล้างให้ประมาณไหน โอเคครับ port ไอดีด้านในก็ประมาณนี้
หลังจากผมล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยครับ ก็มาดูตัวแรกเลยครับ ตัวนี้เร่งปีกผีเสื้อครับ ก็ทำความสะอาดให้สะอาดนะครับ นี่ครับ ก็มอเตอร์ EGR ผมจะถอดล้างให้นะครับ ป้องกันปัญหาไฟโชว์ครับ เพราะเขม่ามันเข้ามาครับ นี่ครับ สะอาดเลยนะครับ มาดูท่อไอดีบ้างครับ ก่อนและหลังแตกต่างชัดเจนนะครับ นี่ครับ ล้างให้สะอาดอย่างนี้เลยนะครับ ทุกจุดทุกช่องทางนะครับ สะอาดมากครับ ก่อนและหลังแตกต่างชัดเจนครับ นี่ครับ ก็มาดู ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ผมก็จะทำความสะอาดตัว barometric pressure นะครับ วัดแรงดันอากาศภายนอก แล้วก็ตัว Air Flow นะครับ วัดปริมาณมวลอากาศ แล้วก็จะมีตัววัด temp ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัว MAP นะครับ วัดแรงดันในท่อร่วมไอดีสามตัวนี้จะคำนวณกับการจ่ายน้ำมันทั่วตรงท่อแป๊บที่ผมถอดออกมา ผมก็ทำความสะอาดได้หมดครับ เดี๋ยวไปดู port ไอดีด้านในบ้างครับว่าผมทำความสะอาดให้ขนาดไหน
ตัวนี้ก็ port ไอดีด้านในนะครับ ผมก็ทำความสะอาดให้ขนาดนี้เลยนะครับ ทุกจุดทุกรายละเอียดทุกช่องทางนะครับ ทำความสะอาดให้เหมือนใหม่เลยครับนี่ครับ เขม่าเอาออกมา ให้แบบไม่เหลือเลยครับนี่ครับ ก็จะได้ขนาดนี้ใช้เวลาล้างนานมากๆครับ นี่ครับ ล้างสะอาดมากๆครับ ชุดนี้ครับสำคัญนะครับ ล้าง port ไอดีด้านนอก ต้องล้าง port ไอดีด้านในด้วยครับ อันนี้ผมก็ล้างสะอาดประมาณนี้แหละครับ ก็จะทำการประกอบกันแล้วครับ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับการล้างท่อร่วมไอดี